ครับตอนนี้อยู่กับช่อง Bogie TitanDD นะครับ วันนี้เราก็จะมาชม 5 อันดับไดโนเสาร์กินเนื้อที่ดุร้ายที่สุดในโลกนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันครับ ตัวแรกนะครับสไปโนซอรัสนะครับ นี่ครับดูนะครับ ปากก็ ขยับได้นะ มือก็ขยับได้นะ ขาก็ยังหมุนได้ฮะ ส่วนหางนี่ก็หมุนได้นะตัวอื่นมันหมุนไม่ได้ นะครับ ก็จะเป็นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองกันเลยครับ ตัวที่สองนะครับ Velociraptor นะครับ มันไม่เหมือนตัวอื่นนะคอมันใส่ได้คอมันใส่ได้นะ ปากก็ขยับได้นะแต่มันเอาออกยาก นะ มือก็ยังหมุนได้แล้ว หมุนได้ขาก็ขยับได้นะ นั่นก็จะเป็นที่ต่อเลโก้นะ เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ไปดูตัวที่สามกัน ตัวที่สามนะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับมันมีชื่ออยู่นะครับแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ มันเป็นไดโนเสาร์น่าจะเป็นกินเนื้อนะครับผมไม่รู้อะ ขามือก็ยังหมุนได้นะ หมุนได้แต่ปากนี่ขยับไม่ได้ครับ แต่ขานี่ก็หมุนได้นะ มันหมุนยากนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นที่ต่อเลโก้นะ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยครับแค่นี้ เดี๋ยวไป ดูตัวที่สี่กันเลยครับ ไปดูอันที่สี่กันนะครับ Tyrannosaurus Rex T-Rex นั่นแหละ มันเป็น อย่างนี้ครับปากก็ขยับได้นะงับได้เหมือนกันนะ คอมันหมุนไม่ได้นะมันปัก นะครับ มือก็ยังหมุนได้นะ ขานี่ก็ยังขยับได้ นะตัวขยับได้นิดหน่อย หางมันก็จะหมุนได้ นะนิดนึงมันหมุนได้นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ต่อเลโก้นะครับ นะ เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันเลยครับ ไป ตัวสุดท้ายนะครับ T-Rex อีกตัวหนึ่งแต่เป็น สีน้ำตาล นะครับ ปากก็ยัง งับได้ เหมือนกันนะ มันก็ยังหมุนได้นะ ขาก็ยังขยับได้นะ คอก็ยังหมุนได้ แต่หางนี่หมุนไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ต่อเลโก้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ 5 อันดับไดโนเสาร์ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปกันเลยครับไปสวัสดีครับ